สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาสานต่อความโหดกันนะฮะ เราจะต้องมาเก็บเถ้าสงครามนะครับ ราชสีห์นะฮะ เพลิงนะครับ เห็นไหมฮะ บริเวณนี้นะครับ นี่ จากใกล้ๆถ้ำตรงนี้นะฮะ ตรงจุดขาวๆตรงนี้นะครับ ที่แคลิตนี่นะฮะ นี่ มันจะมีเจ้าแมงกลิ้งขี้อยู่นะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บมันง่ายๆนะครับ ด้วยนี่เลย ง่าย เราก็ย่องไปนะครับ อย่าให้เจ้าตัวนี้มันรู้นะฮะ เดี๋ยวพอเจ้าตัวนี้มานะครับ ซุ่มนี่ เถ้าสงครามเพลิงราชสีห์แดงนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะ วาร์ปไปกันเลยนะฮะ ไปใส่เถ้าสงครามแล้วไปเทสกันเลยนะครับ เรามาดูกันที่เข้าเถ้าสงครามตัวนี้นะฮะ เถ้าสงคราม นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คลังอาวุธก่อนนะครับ ว่า มันเจ๋งไหมฮะ นี่ ใช้อาวุธโจมตีระยะประชิดได้ทั้งหมดนะครับ เพลิงราชสีห์แดงนะครับ เถ้าสงครามเพลิงราชสีห์แดง เถ้าสงครามที่ใส่คุณสมบัติและทักษะต่อสู้ลงไปในอาวุธได้นะครับ คุณสมบัติที่ใส่ได้คือเพลิงทักษะต่อสู้ที่ใส่ได้มีดังนี้ เพลิงราชสีห์แดงนะ ทักษะต่อสู้ของทัพราชสีห์แดง สู้เคียงบ่าเคียงไหลแม่ทัพ Radahn ปล่อยเพลิงโหมกระหน่ำออกไปด้านหน้าเป็นวงกว้าง ใช้กับอาวุธและประชิดทั้งหมดนะครับ เราจะมาใส่กันนะฮะ ใส่ให้กับอะไร เดี๋ยวเราดูนะครับ เราจะใส่ให้กับ ดาบสั้นการุณนั่นเองนะฮะ นี่นะครับ เรามาเทสกันก่อนเลยนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ฟู นี่ฮะ นี่คือเพลิงนะครับ เราจะมาเทสกับเจ้าน้องตัวนี้นะ ฟู ตายซะแล้ว คนมันเก่งจะทำไงได้ ได้โล่ด้วยนะครับ โล่ใหญ่กองทัพราชา ฟูเร็วนะฮะ เป็นท่าที่เร็วมากๆ ฟู เรียบร้อยตาย ง่ายๆเลย โอ้ ก็ได้ชุดใหม่มาด้วยนะครับ โอ้ เราจะมีชุดใส่กันแล้วนะฮะ มาเลยไอ้หนู จึกจึก จึกยังไงฮะพอฟันปุ๊บก็จะมีสถานะไฟติดด้วยนะครับ ฟู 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 ฟูโอ้โอเผาผิดนะฮะ ชัวชัวชัว ฟู ชัวอย่ามาอย่ามาอย่ามา มานามันหมด สู้เร็วมากเลยนะครับ แกไอ้บ้า ไอ้บ้าโอ้โหโอ้โห เผาไหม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  เผาไหมฟู โอ้โห มันไม่ติดสตันเลยนะครับ เอาไว้ใช้กับบิว นี่นะฮะดาบสั้นการุณนะครับ เราจะไปเสียบตูดมันนะฮะเป็นทหารต้องถูกเสียบตูดซึก นี่คิดติคอระดับแปดร้อยนะครับเราก็เก็บของฮะทหารชุบชุบ <laughs> เอาไปเลยน้องสู้ ทั้งหมาทั้งคน work เลยนะฮะเป็นการโจมตีระยะ ที่ไกลกว่าด้วยนะครับ พี่คนนี้เขายืนเออเราก็จะเสียบนะฮะ ฟู ฟู โอ้โหโคตร work ครับ อย่าง work โอ้โหตอนนี้ก็ได้ของมาอื้อเลยนะฮะ และนี่ก็คือ เพลิงราชสีห์นะครับ ใช้กระดาบสั้นการุณนะฮะ เรียกว่าสุดยอดไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะฮะ คลังไอเทมนะครับ มองไม่เห็นซะแล้ว เพราะเราใส่ไปแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกันต่อไปนะฮะสวัสดีครับ